ทางสู่ความสิ้นทุกข์ หนทางเป็นทางลัดไปสู่ความสิ้นทุกข์นั้นมีมากมาย อันเหตุเกิดโดยสังโยชน์ เมื่อสรุปแล้วก็กล่าวได้ว่า เพราะขาดสติที่กำหนดให้รู้จักสภาพที่เป็นกระบวนการเกิดและสภาพที่เป็นสามัญลักษณะ ดังที่ได้กล่าวแสดงมาแล้วว่า ก็คือขาดโยนิโสมนสิการ สังโยชน์จะไม่เกิด หรือดับได้ก็เพราะว่ามีโยนิโสมนสิการ โดยตั้งสติกำหนดให้รู้จักสภาพดังกล่าวนั้น แต่เมื่อจะแสดงอีกโดยปริยายหรือนัยยะอันหนึ่ง สังโยชน์บังเกิดขึ้นก็เพราะมีความหลง ยึดถืออยู่ในสมมุติบัญญัติแห่งอายตนะนั้น สังโยชน์จะไม่เกิดหรือดับไปได้ก็เพราะมีสติกำหนดให้รู้จักสมมุติบัญญัติแห่งอายตนะนั้น และไม่ยึดถือ ในพระสูตรหนึ่งได้มีภิกษุรูปหนึ่งซึ่งเป็นผู้บวชเมื่อแก่แล้ว ได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าถึงข้อปฏิบัติดังจะเรียกว่าเป็นทางลัด คือขอให้ตรัสแสดงบอกโดยย่อ พระพุทธองค์ก็ตรัสสอนให้ปฏิบัติทำความรู้เกี่ยวกับอายตนะนี้ เก็บความมาแสดงได้ว่า ทีแรกได้ตรัสถามให้ระลึกดูก่อนว่า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ คือสิ่งที่ถูกต้อง และเรื่องราวที่มิได้เคยประสบมาก่อน คือมิได้ประสบแล้วมาก่อน และก็มิได้ประสบอยู่ในปัจจุบัน และก็มิได้คิดว่าเราจะพึงประสบ จะมีความพอใจติดใจ ความรักในสิ่งเหล่านั้นหรือไม่ ภิกษุนั้นก็กราบทูลว่าไม่มี จึงได้ตรัสสอนต่อไปว่า แม้ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ คือสิ่งถูกต้อง และเรื่องราวทั้งหลายที่ได้ประสบทั้งปวง ก็ให้เป็นสักแต่ว่าเห็น ในการเห็นหรือในรูปที่เห็น ให้เป็นสักแต่ว่าได้ยิน ในเสียงที่ได้ยินหรือในการได้ยิน ให้เป็นสักแต่ว่าทราบในการทราบกลิ่นรสโผฏฐัพพะ หรือในกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ทราบ ให้เป็นสักแต่ว่ารู้ในการรู้หรือในเรื่องราวที่รู้ทางมโนคือใจ เพราะเหตุที่ว่าถ้าจักมีสักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่าได้ทราบ สักแต่ว่าได้รู้ดังนี้แก่ท่าน ท่านก็จะไม่มีด้วยการเห็นหรือสิ่งที่เห็น การได้ยินหรือสิ่งที่ได้ยิน การทราบหรือสิ่งที่ได้ทราบ การรู้หรือสิ่งที่ได้รู้นั้น เพราะเหตุที่ท่านจะไม่มีด้วยสิ่งเหล่านั้น ท่านก็จะไม่มีในสิ่งเหล่านั้น เมื่อท่านจะไม่มีในสิ่งเหล่านั้น ท่านก็จะไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกหน้า ไม่มีในโลกทั้งสองนั้น นี่คือที่สุดแห่งทุกข์ดังนี้ นี่เป็นพระพุทธโอวาทที่ตรัสโดยสังเขปเรียกว่าเป็นทางปฏิบัติทางลัดอันนำไปสู่ความสิ้นทุกข์ แต่ว่าการที่จะปฏิบัติเดินทางลัดไม่ใช่ของง่ายสำหรับการไม่ใช้โยนิโสมนสิการ และโดยปกตินั้นคนเป็นอันมากก็ไม่ใช้โยนิโสมนสิการ ฉะนั้นแม้จะมีทางลัดก็ไม่เดินทางลัดแต่เดินทางวัฏฏะ เหมือนดังเดินวนโบสถ์หรือเวียนโบสถ์แต่ว่าไม่เข้าโบสถ์ดังนั้น แม้จะเวียนโบสถ์อยู่กี่รอบนานเท่าใด ก็คงไม่เข้าโบสถ์อยู่นั่นเอง ต่อเมื่อเลิกเวียนเข้าโบสถ์จึงเป็นอันว่าบรรลุถึง คนเป็นอันมากนั้นชอบเดินวน อันเป็นวัฏฏะดังกล่าว ก็คือเดินวนอยู่ในสมมุติบัญญัติของการเห็นหรือสิ่งที่เห็น การได้ยินหรือสิ่งที่ได้ยินนั้น เรื่องสมมุติบัญญัตินั้นจึงสรุปได้ว่า คำว่าบัญญัติอย่างหนึ่งก็ใช้ในความหมายว่าการบอกการแสดง การบัญญัติคือการแต่งตั้งการกำหนดการเปิดเผยการจำแนกการกระทำให้แจ้ง ซึ่งสภาพหรือความจริงอันใดอันหนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งดังที่ได้มีแสดงไว้ในธรรมนิยามสูตรว่า ธาตุนั้นคือความตั้งอยู่แห่งธรรม อันเรียกว่าธรรมทิฏฐิความกำหนดแน่แห่งธรรมะ อันเรียกว่าธรรมนิยาม คือความที่สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา ย่อมตั้งอยู่อย่างนี้ตลอดไป พระตถาคตพุทธเจ้าจะทรงอุบัติขึ้นก็ตามไม่ทรงอุบัติขึ้นก็ตาม ธาตุนั้นก็เป็นธรรมทิฏฐิธรรมนิยามดังกล่าวก็ตั้งอยู่อย่างนี้แต่ว่าเมื่อตถาคตพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นก็คือได้ตรัสรู้ธาตุนั้นที่เป็นธรรมทิฏฐิธรรมนิยามนั้น เมื่อตรัสรู้แล้ว ก็ได้ทรงบอกทรงแสดงทรงบัญญัติทรงกำหนด ทรงเปิดเผยทรงจำแนก ทรงกระทำให้ตื่นว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมะทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาดังนี้ ฉะนั้นธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ได้ทรงแสดงให้ปรากฏจึงเป็นบัญญัติของพระพุทธเจ้าแต่ละข้อแต่ละบทเมื่อทรงแสดงทรงบัญญัติขึ้นดังนี้แล้ว เราทั้งหลายจึงได้ทราบธรรมะที่ทรงแสดงทรงบัญญัติขึ้นนี้ นี่เป็นความหมายของคำว่าบัญญัติทั่วไป และเมื่อพระพุทธศาสนาแยกออกเป็นสองคือ เป็นธรรมะและเป็นวินัย จึงได้ใช้คำว่าแสดงสำหรับธรรมะดังที่พูดกันว่าแสดงธรรมะ และใช้คำว่าบัญญัติสำหรับวินัยดังที่พูดกันว่าบัญญัติวินัยดังนี้แต่เมื่อกล่าวรวมๆแล้วคำว่าบัญญัตินั้นก็ใช้รวมกันไปกับคำว่าแสดง ดังกล่าวอ้างธรรมนิยามสูตรนั้นและคำว่าบัญญัตินั้น ก็ใช้หมายถึงภาษาที่พูดง่ายๆด้วยก็เป็นบัญญัติแต่ละคำพูดทั้งนี้ก็เพื่อสำหรับจะให้หมายรู้กันคำว่าสมมุตินั้นอย่างหนึ่งก็แปลว่ามีมติร่วมกันคือรับรู้ด้วยกันดังที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระวินัยขึ้นก่อนให้สงฆ์สมมุติเจ้าหน้าที่ทำการสงฆ์ ทรงก็เสนอพระภิกษุรูปหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ทำการสงฆ์เรื่องนั้นๆและภิกษุทุกรูปที่ประชุมกันก็มีมติร่วมกันรับรองดังนี้ก็เป็นสมมุติขึ้นคือมีมติร่วมกันรับรองขึ้นและแม้ในพระสูตรที่แสดงถึงความเกิดขึ้นของพระมหากษัตริย์พระองค์แรกก็เรียกว่าพระมหาสมมุติราชก็คือปวงชนมีมติร่วมกันยกขึ้นเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นผู้ปกครองเพราะว่าในหมู่ชนเมื่ออยู่รวมกันก็ย่อมจะต้องมีผู้ปกครองจึงทรงเป็นพระมหาสมมุติราชและแม้ภิกษุสงฆ์ที่ประชุมกันทำสังฆกรรมตามพระวินัย ภิกษุแต่ละรูปนั้นก็อุปสมบทขึ้นตามพระวินัยบัญญัติในพิธีอุปสมบทสำเร็จด้วยสงฆ์มีมติรับรองร่วมกันภิกษุแต่ละรูปที่ประชุมกันประกอบสังฆกรรมจึงเป็นสมมุติสงฆ์ นี่เป็นความหมายของสมมุติทีแรกและแม้สิ่งที่บัญญัติขึ้นนั้น ตัวอย่างเช่นภาษาที่บัญญัติขึ้นพูดดังในภาษาไทยเรียกสิ่งนี้ว่าต้นไม้เรียกสิ่งนี้ว่าภูเขาเป็นต้น คนทั้งปวงก็มีมติรับรองร่วมกันและก็เรียกร่วมกันว่าต้นไม้ว่าภูเขาดังนี้ คำที่บัญญัติขึ้นมาก็เป็นสมมุติขึ้นมา คือมีมติร่วมกันนั่นเอง ฉะนั้นตามความหมายเดิมนี้สมมุติบัญญัติจึงต่อเนื่องกัน สมมุติบางอย่างก็ต้องบัญญัติขึ้นก่อนให้สมมุติก็ต้องสมมุติขึ้น และบางอย่างเมื่อบัญญัติขึ้นก็เป็นสมมุติต่อมาคือมีมติรับรองร่วมกัน ตามนัยยะนี้บัญญัตินั้นบุคคลเดียวกระทำได้ ดังพระพุทธองค์ พระองค์เดียวทรงแสดงธรรมะทรงบัญญัติพระวินัย แต่ว่าสมมุตินั้นจะต้องมากคน คือคนทั้งหลายจะต้องมีมติร่วมกัน และก็รับรองร่วมกัน ดังภาษาบัญญัติว่าต้นไม้ คนทั้งปวงก็เรียกว่าต้นไม้ด้วยกัน ถ้าจะมีใครภายหลังไปบัญญัติว่าอย่างอื่น เรียกต้นไม้ว่าภูเขา คนอื่นก็ไม่เรียกตาม ใครไปบัญญัติแผลงขึ้นดังนั้นก็กลายเป็นคนวิกล สมมุติจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องร่วมกัน หรือคนส่วนมากร่วมกันรับรอง มีมติร่วมกันดังที่กล่าวมานี้ เป็นความหมายทีแรกนั่นเอง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ